สวัสดีค่ะ สวัสดียามเย็นของวันพุธที่ 29 เมษายนนะคะ ตอนนี้เรากำลังเตรียมจะส่งสินค้ากันค่ะ ตัวนี้เป็นรถแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น L3608SP นะคะ เตรียมจะส่งไปเป็นเขยจังหวัดตากค่ะ ตัวนี้อุปกรณ์ 4 ชิ้น ไปกันแบบเต็มคันเลยนะคะ มีชุดใบมีดดันดีนา มีผานไถมีโรตารี่ แล้วก็มีตัวตัดหญ้าใหม่จาก LCS นะคะ ปลายทางจังหวัดตากในวันพรุ่งนี้ค่ะ ฤกษ์งามยามดีนะคะ วันพรุ่งนี้รอรับสินค้าหน้าบ้านได้เลยนะคะ ตอนนี้รถขนส่งจากทีมงาน VN Service นะคะ เป็นรถขนส่งแบบสไลด์ออนนะคะ มาขึ้นสินค้าเรียบร้อยค่ะ เตรียมออกเดินทางเนาะช่วงตี 4วันพรุ่งนี้นะคะ ท่านใดที่มองหารถแทรกเตอร์มือสองหรืออุปกรณ์ต่อพ่วงอยู่ สามารถสอบถามสั่งซื้อได้เลยนะคะ ร้านเราอยู่กำแพงเพชร มีบริการจัดส่งให้ทั่วประเทศนะคะ สนใจสินค้าตัวไหนสามารถสอบถามสั่งซื้อและสามารถจองจบกลางอากาศได้นะคะ มีหน้าร้านชัดเจน ปลอดภัยได้สินค้าชัวร์ค่ะ วันพรุ่งนี้นะคะ คุณลูกค้าเมืองตากนะ รอรับสินค้าได้เลยสำหรับ L3608SP นะคะ ท่านใดที่มองหากันอยู่นะคะ ตอนนี้หน้าร้านเรามีหลายรุ่นนะสำหรับคูโบต้ามี 21 24 27 32 36 40 50 นะคะ มองหารุ่นไหนอยู่ก็สอบถามสั่งซื้อกันได้เลยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ